สวัสดีค่ะ วันที่ 27 แล้วนะ วันที่ 27 แล้ว เวลามานั่งหน้ากล้องปุ๊บไอ้ที่คิดไว้อะมันจะหายไปหมดเลย เป็นกันไหม <laughs> เข้าใจคนไลฟ์สดแล้วล่ะว่าเป็นหยังขึ้นไปไลฟ์สดปั๊บบ่มีแนวเว้าเข้าใจแล้ว <laughs> เวลาเรานอนนอนอยู่นอนอยู่เราจะคิดแบบคิดบทคิดบทเขียนบทในสมองขี้เกียจขี้เกียจลุกขึ้นมาเขียนไงนอนไปนอนมามันก็เพลินคิดว่าบทพูดเราจะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ประมาณนี้พอมานั่งหน้ากล้องปั๊บกดอัดเท่านั้นละ <laughs> หายหมดเลย <laughs> บทเว้าบทหยังหายไปหมดเลยโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองมิน่าล่ะคนไลฟ์สดประเภทพอกดกล้องไลฟ์แล้วนั่งคิดอะไรไม่ออกนั่งงงอยู่หน้ากล้องไลฟ์ <laughs> คิดออกแล้ว ถ้าตัวเองไปขึ้นไลฟ์สดก็จะเหมือนกันนี่แหละ <laughs> ขำ เมื่อเช้าดูคลิปเจ้าหลงจะต้องดูทุกวันนะคะเพราะว่าหาความรู้ด้วย บางทีดูไปแล้วมันก็ลืมไงขนาดเรารู้อยู่ว่าเราต้องทำยังไงเรายังลืมเลยพอปฏิบัติจริงๆเราลืมแบบห้ามกดใจก่อนดูคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยกดใจเนี่ยเป็นประจำเลยคือช่องกดใจมันอยู่ด้านบนไง <laughs> พอเราเริ่มดูคลิปปั๊บพอกดดูคลิปเพจปั๊บก็กดใจก่อนเลยอันดับแรก <laughs> มันอยู่ไกลมือเนาะอยู่เทิงสุดแล้วก็ไล่ลงมาแล้วค่อยคอมเมนต์แล้วค่อยบันทึกแล้วค่อยแชร์ใช่ไหมล่ะ มันต้องเอาใจย้ายมาไว้ข้างล่างจะได้ไม่กดก่อนเอ้ย TikTok ไม่เห็นอย่างเนาะออกกฎมาว่าห้ามกดใจไว้โพดกับผิดกฎผิดกฎแต่ว่าเอาใจไว้ด้านบนเนาะคนก็กดก่อนละเนาะ <laughs> แล้วก็กำลังติดตามห้ามไปติดตามเขาเยอะกว่าที่เขามาติดตามเราใช่ไหมผู้ติดตามอ่ะ ช่องแรกมันจะเป็นกำลังติดตามช่องที่2กำลังติดตามนี่หมายถึงเราไปตามเขาไงช่องที่2คือ ผู้ติดตามก็คือเพื่อนคือเขามาตามเรานั่นแหละคือเขามาตามเราด้วยแล้วก็ที่เราตามกลับด้วยก็จะเป็นเพื่อน แล้วช่องที่3ก็คือช่องอะไรนะ ยอดการถูกใจยอดที่เขากดถูกใจเราอะช่องแรกเนี่ยกำลังติดตามเนี่ย ถามไปถามมาเป็นยังไงบ้างช่องแรกกำลังติดตามเนี่ยต้องมีน้อยๆแล้วก็ช่องที่2เนี่ย ช่องเพื่อนเนี่ยมีเยอะๆมีเพื่อนเยอะๆช่องที่3เนี่ยช่องที่3ถูกใจเนี่ย ยิ่งเยอะยิ่งดีแต่ช่องแรกเนี่ยสมมุติว่าเรามีช่องกลางผู้ติดตามเนี่ยเรามี 3,000 เราจะมีช่องแรกกำลังติดตามได้ 10% 10% ของ 3,000 ก็คือ300ป้าไปลบแล้วนะป้าไปนั่งลบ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 เลยใครที่มากดตามแต่ว่าไม่ได้มาปฏิสัมพันธ์กับเราไม่ได้มาดูคลิปไม่ได้มาสนใจอะไรทำปฏิสัมพันธ์อะไรกับเราป้าก็ไปลบลบลบ ถ้าใครที่แบบ มาดูคลิปเรามารู้จักกับเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะถึงจะเอาไว้ <laughs> แต่ก็ยังดูไม่หมดนะมันต้องค่อยๆเช็คอะค่อยๆเช็คมันตาลาย <laughs> มาร์คอัพฉ่ำวาวนะคะวันนี้ก็มากับสาระความรู้เรื่อยๆนี่แหละเพราะว่า ก็บางคนเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยอ่ะมันจะผิดกฎนะคะก็ดูไปนี่แหละบางคนยังลงคลิปเด็กอยู่เลยอ่ะลงคลิปลูกเข้าใจอยู่ว่าลูกเราอ่ะน่ารักลูกเราอ่ะน่ารักสำหรับเรานั่นแหละถ่ายลงแต่มันผิดกฎไงมันผิดกฎต่อสักวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราลงคลิปลูกอะไรไปอย่างเงี้ยเราเกิดช่องมันโตอ่ะเกิดมีผู้ติดตามเยอะๆแล้วเราจะขายของแล้วนั่นแหละมันจะมีปัญหาตอนนั้นนะคะ <laughs> ใครที่ลงรูปลูกลูกเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอยู่เนี่ยให้แยกช่องไปต่างหากเลยอย่างนั้นอาจจะปลอดภัยกว่านะคะ มาร์คอัพฉ่ำวาวนะคะครีมกันแดดผสมครีมบำรุงผิวแล้วก็มีแป้งรองพื้นให้ด้วยนะคะทาแล้วจะเนียนเลยเห็นไหมเนียนหน้ากับคอคนละเรื่องกันแล้ว <laughs> ทาแล้วจะเนียนเลยนะคะมีวิตามิน E วิตามิน B มีสารป้องกันรังสี UV นะคะแล้วก็ มี SPF 50 บวกบวกบวกนะคะแล้วก็มีพวกสารสกัดจากธรรมชาตินะคะบำรุงผิวแล้วก็ ผลัดเซลล์ผิวอะเซลล์ผิวที่ตายแล้วอะมันจะหลุดออกเวลาเราล้างหน้ามันจะเหมือนขี้ไคลนะคะถูๆหลุดออกมาบางทีก็เป็นสะเก็ดเก่าๆแล้วก็หลุดออกมาป้าเป็น แล้วก็มีอะโลเวล่าเวลาทาเราจะรู้สึกเย็นนะคะ เวลาออกแดดอ่ะมันจะเป็นเหงื่อเราอ่ะที่ออกมา พอเราซับเอาผ้าเอาทิชชู่ซับแล้วอ่ะมันจะออกมาแต่เหงื่อ แต่ว่าตัวแป้งตัวรองพับรองพื้นอะไรเนี่ยมันจะยังอยู่เหมือนเดิมเลยหน้าเหมือนเดิมเลยค่ะป้าลองแล้ว คือออกไปทำงานออกแดดไปแบบชุ่มเลยหน้าชุ่มเลยปกติป้าจะล้างหน้าแต่ทีนี้ป้าลองป้าก็เลยเอาผ้าซับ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 แล้วก็ผึ่งพัดลมสักพักพอร่างกายหายร้อนเย็นขึ้นอ่ะก็เนียนเหมือนเดิมเลยอ่ะป้าลองแล้ว <laughs> กระปุกเดียว 99 5 กระปุกตัวแทนจำหน่าย 350 นะคะ สนใจทักมาได้ค่ะ เราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 27 แล้วนะ 27 แล้วใกล้หมดแล้วค่ะ เราเจอกันใหม่วันที่ 28 พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ